สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนพลอยจะมาบอกวิธีค่ะการสร้าง FLASH DEAL ใน TikTok กันค่ะทุกคนว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องกดอะไรบ้างนะคะแล้วก็ไปที่ไหนบ้างค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพลอยก็จะมาบอกกันแบบละเอียดเลยนะคะ โดยที่ใครเข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะ แล้วก็เพื่อให้เพื่อนๆนะคะ ได้คลิปแล้วก็ความรู้ที่เป็นสาระดีๆกันนะครับอ่ะโอเคค่ะทุกคนถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ ไปดูวิธีการสร้าง FLASH DEAL ใน TikTok กันเลยค่ะ ไปดูกันได้เลย โอเคค่ะทุกคนก็อันดับแรกนะคะ ทุกคนเราเนี่ยจะต้องเข้าตัว TikTok Shop Seller Center นะคะ ถ้าเพื่อนๆเข้าใน iPad นะคะ ต้องเข้าในพวกตัวของ Safari นะ ถ้าใครใช้ในคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะคะ ก็ทำตามวิธีกันได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ทุกคนถ้าเราต้องการสร้างแคมเปญ FLASH DEAL นะคะ ทุกคนให้เราเนี่ยมาที่รูปตัวลำโพงนั่นเองค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ กดที่คำว่าเครื่องมือโปรโมชั่นนั่นเองค่ะทุกคน พอเรากดไปที่เครื่องมือโปรโมชั่นแล้วนี่ทุกคนจะบอกเลยว่าคือมีหลายอย่างมากนะคะ อันแรกเนี่ยจะเป็นส่วนลดสินค้านะ แล้วก็มีการสร้าง FLASH DEAL นะคะ ส่วนลดค่าธรรมเนียมการจัดส่งนะคะ แล้วก็คูปองค่ะเพื่อนๆ คือเราสามารถสร้างได้ทุกอันเลย แต่สำหรับวันนี้ค่ะทุกคนพลอยจะมาบอกวิธีการสร้าง FLASH DEAL กันนั่นเองนะคะทุกคนนะ ถ้าเพื่อนๆต้องการสร้าง FLASH DEAL แบบพลอยค่ะทุกคนกดคำว่าสร้างกันได้เลยค่ะ ก็กดสร้างไปได้เลยนะ หลังจากกดสร้างแล้วค่ะทุกคนเขาจะมีแบบชื่อค่ะทุกคนเราก็อาจจะตั้งก็ได้ เป็นวันที่ก็ได้นะคะ ให้เรารู้ว่าแคมเปญนี้เป็นแคมเปญอะไรนะคะ อันนี้พลอยก็ตั้งชื่อแบบนี้เลยละกันไม่แก้ละกันนะแล้วก็ระยะเวลาโปรโมชั่นค่ะเพื่อนๆซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถตั้งค่าเองได้เลยนะก็ตั้งค่าไปได้เลยนะคะก็วันนี้วันที่ 31 เนาะก็ตั้งไปได้เลย พอจะให้แคมเปญเนี่ยอยู่ถึงประมาณช่วงวันนี้แล้วกันนะคะเพราะจะทำ FLASH DEAL สั้นๆเนาะ FLASH DEAL เป็นช่วงวันนี้ก็เป็นวันที่ 31 เหมือนกัน แต่พออาจจะเปลี่ยนเวลาให้เป็นประมาณถึงเที่ยงคืน เริ่มตั้งแต่เวลา 3 ทุ่ม 51 นะคะของวันที่ 31 เนาะถึงวันที่ 23 เวลา 23:59 นาทีแบบนี้นะคะ ก็คือให้อยู่ในวันที่ 31 แบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะทุกคนก็มากดที่คำว่าเลือกผลิตภัณฑ์นั่นเองค่ะ ก็กดเลือกผลิตภัณฑ์ไปได้เลยอ่ะทุกคนคะก่อนอื่นนะพอจะให้ดูตัวอย่างด้วยเขาบอกว่าเวลาเราตั้งเสร็จแล้วนะคะ มันจะขึ้นเป็น FLASH DEAL ประมาณนี้เลยค่ะผมก็คือมันจะขึ้นมาเลยว่า FLASH DEAL นะคะทุกเพื่อนๆเวลาสมมติว่าแบบเราลดใช่ปะเราก็อาจจะมาไลฟ์สดนะคะแล้วก็บอกคนว่าแบบเฮ้ยตอนนี้เรากำลังสร้าง FLASH DEAL อยู่นะใครอยากได้ส่วนลดก็กดสั่งซื้อตอนระยะเวลา FLASH DEAL ได้เลยอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเวลาลูกค้าเราเข้าไปที่หน้าตะกร้าค่ะ ก็จะเห็น FLASH DEAL เป็นหน้าประมาณนี้นั่นเองนะคะอ่ะโอเคค่ะเพื่อนๆอ่ะพอเราเลือกระยะเวลาเสร็จนะคะ กดที่คำว่าเลือกผลิตภัณฑ์ได้เลย หลังจากที่เราเลือกผลิตภัณฑ์ค่ะเพื่อนๆก็จะมีของในตะกร้า TikTok Shop ของเราเนี่ยมาให้เราเลือกนั่นเองนะคะ อันนี้คือเพื่อนๆจะเลือกกี่รายการก็ได้เลยแล้วแต่เรานะคะ ในการที่เราเนี่ยจะสร้าง FLASH DEAL นั่นเองนะครับอ่ะอย่างนี้เดี๋ยวพลอยขอเลือกสินค้ากันก่อนนะสมมตินะคะเพื่อนๆพลอยขอลงคือเพื่อนๆจะลง 5 อย่าง 10 อย่างก็ได้นะคะ อันนี้พลอยขอลง 5 อย่างก่อนละกันนะคะ อันนี้ก็กดทำต่อไปได้เลยนะคะโอเคค่ะเพื่อนๆพอเข้ามาสู่หน้านี้ปุ๊บนะคะเขาก็จะให้เราเนี่ยเป็นราคาดีลค่ะทุกคนก็คือสมมตินะจากเสื้อราคา 180พออาจจะตั้งแบบเอาให้พลอยแบบไม่ขาดทุนอาจจะแบบตั้งสักเหลือ 150 อะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็พิมพ์ไปได้เลย150นะคะแล้วก็ระยะเวลาของราคาเนี้ยมันก็จะอยู่ประมาณอยู่ระหว่างช่วงเวลาที่เราตั้งในหน้าแรกนั่นเองนะคะจาก 150 เพื่อนๆอาจจะลดลงมานะคะเหลือ 30 อะไรแบบนี้ก็คือแล้วแต่เราตั้งเลยนะคะเพื่อนๆว่าเราเนี่ยต้องการลดเท่าไหร่นั่นเองนะอ่ะก็ใส่ไปให้ครบนะคะ หลังจากนั้นค่ะทุกคนก็กดคำว่าส่งนั่นเองพอเพื่อนๆกดคำว่าส่งค่ะ มันก็จะเป็นแบบหน้า flash deal นะคะ ตามระยะเวลาที่เราได้เลือกไว้เลยนะคะแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็จะมี flash deal นะคะมีโปรโมชั่นในร้านค้ามันก็คืออาจจะช่วยกระตุ้นยอดขายในร้านของเราได้นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้นะคะก็เป็นวิธีการสร้าง flash deal ค่ะทุกคน ส่วนถ้าใครนะคะอยากรู้วิธีการสร้างคูปอง วิธีการทำส่วนลดโปรโมชั่นต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวพลอยจะไปทำคลิปแยกไว้นะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ที่สำคัญกดติดตามกันไว้เลยนะคะเพราะว่าจะมีคลิปดีๆเกี่ยวกับ TikTok มาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะโอเคค่ะพลอยขอสักนิดนึงนะคะฝากกดติดตามนะคะ ช่องทาง TikTok ของพลอยด้วยนะคะ ก็จะมีร้านแรกเลยนะคะ เป็นร้านที่พลอยขายเสื้อผ้านะ ชื่ออโรชาจุดช็อปนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งร้านค่ะทุกคนเป็นร้านขายของใช้นะคะ ชื่อ The First Shop นั่นเองนะคะฝากไปกดติดตามทั้งสองช่องทางนี้ด้วยนะ โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อ่ะแค่นี้เลยทุกคนไปแล้วนะบ๊ายบาย